สวัสดีครับพี่ๆ เพื่อนๆชาว4คูณ4 4คูณ2ออฟโรดและการจัดส่งบริการนะครับ กลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถรายการดีๆที่มีการสรรสร้างการจัดทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการตกแต่งรถสไตล์ 4442 ออฟโรดและการจัดส่งอเมริกา และสำหรับวันนี้นะครับ กับอีกหนึ่งเทปหนึ่งวันดีๆ กับเจ้า Revo 4 ประตูสไตล์ double cab นะครับ ที่มาในรูปลักษณ์ที่มีความเป็นตัวตนสูงมากนะครับกับต้นฉบับสายลุยที่มีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับผมมีความลงตัวเหมาะสมในทุกๆด้านกับงานยกงานจัดทรงในสไตล์ต้นฉบับสายลุยนะครับที่มาพร้อมกับ accessory ครบครันกันเลยทีเดียวครับผม และน้าตินขอจูงมือพี่เพื่อนน้องทุกๆท่านนะครับ เข้ามารับชมรับฟัง เจ้ายักษ์ขาวลำหล่อนะครับผมของคุณพี่ suriyan กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างตามมาครับ และมาเริ่มกันที่เจ้า Revo นะครับที่มาในสไตล์ 2.4 กับเครื่องทรงพลังนะครับผมตรงนี้เป็นสี Super White นะครับ มากับงานเฉพาะตัวที่มีเอกลักษณ์กับงานสไตล์ diff lock 4x4 กันเลยครับคุณพี่ครับผม เจ้ารถลำนี้นะครับของคุณพี่ suriyan ได้ทำการ connection กับโช้คสุดยอดครับงานไทยชั้นดีนะครับผมที่หลาย ๆ ค่ายบอกเลยนะครับ ตรงนี้เอามารองรับทั้ง on-road และ off-road นะครับจะลุยก็ได้จะขี่ก็เด่นนะครับผมตรงนี้นะครับมาในระบบ sub tank นะครับ4ต้นกันเลยทีเดียวครับที่มีพร้อมกับกระบอกโช้ค sub tank แนบลำตัวมาเลยนะครับผมเอามาให้คุณพี่ทีมงานอู่หรือช่างติดหล่อๆกันได้อย่างทีเดียวครับที่สำคัญครับ ความเป็นประโยชน์และคุณภาพชัดเจนครับกับงาน sub tank และมีการ connection นะครับผมที่ทำให้รถดูสูงหล่อสูงโปร่งสบายนะครับกับชุดยกงานยูนิคอร์นนะครับที่มากับความหล่อเหลาอลังการเหล็กหนาคานเด่นนะครับในงาน Gen 3 ยก 6 นิ้วกันเลยครับคุณพี่ครับ ตรงนี้จะมีสีสันที่มีความเป็นเฉพาะตัวนะครับในสีน้ำเงินนะครับเจ้า Blue House นะครับผมกับงานยูนิคอร์นนะครับผมที่ท้องตลาดและคนเล่นต่างก็รู้กันดีครับ และในชุดช่วงล่างที่มีชุดยกและโช้คที่สวยเด่น และคุณภาพชั้นดีนะครับ แน่นอนครับ ย่อมมีการ connection กับสปริงที่เอามาเด้งดึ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 งนะครับผมภายใต้สปริงแบรนด์ดังครับสปริงคลิงครับ ตรงนี้ให้อารมณ์ที่บอกได้เลยนะครับว่าชัดเจนแน่นอนนะครับ ทั้งขี่ลุยและขี่ทั้ง on-road ครับผม และต่อจากนั้นนะครับผมมาชมกันต่อในตัวตนที่ชัดเจนนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับผมนั่นคืองานล้อนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดภายในรถที่แตะกับพื้นโลกของเรานะครับผมคุณพี่ suriyan นะครับ เลือกใช้ล้อเป็นล้อแม็กนะครับ งานขอบ 16 กว้าง 10 OET นะครับลบ 44 ที่มาในสไตล์ดุดันนะครับหล่อเร้าโอกาสนะครับ ตรงนี้เป็นงานแท้อเมริกานะครับ มีงานตัด mirror นะครับผมแต่ให้อารมณ์ยื่นออกจากตัวรถเสริมความอวบอิ่มและโดดเด่นครับผมแต่ไม่ได้มาตัวเปล่าแน่นอนครับ คุณพี่ suriyan ยังคงเลือกใช้ยางที่เอามาลุยนะครับ เป็นยาง STT Pro นะครับหรือยางคูเปอร์นะครับผมตัวนี้เป็นยางนอกเลยนะครับ เป็นยางจากแบรนด์ USA นะครับผมรับรองในการลุยในการขี่ on-road นะครับ แต่เป็นยางสไตล์ mud terrain นะครับ ถ้าขับในสไตล์ใช้ชีวิตประจำวันก็จะมีเสียงนิดหนึ่งนะครับผมกับขนาดที่มีขนาดใหญ่มหึมานะครับ ในงาน 315 75 กับขอบ 16 ครับผมบอกตรงเลยครับ เซตนี้ชุดนี้หล่อเอาการได้เรื่องเอาเรื่องกันเลยทีเดียวครับ คุณพี่ครับ
ทำไมมันง่ายจังอะ
และมาต่อกันที่ชุด accessory นะครับกับระบบนิรภัยป้องกัน body ตัวรถ และป้องกันความสวยงามของโฉม ที่มีการสั่งทำพิเศษนะครับผมในต้นฉบับของงาน Jungle กันเลยทีเดียวนะครับผม เจ้ารถคันนี้นะครับ คุณพี่ suriyan ได้เลือกใช้งานในแบรนด์ Jungle นะครับแบรนด์ดีเหล็กแข็งชั้นดีนะครับ ที่คนเล่น เขารู้กันว่างาน Jungle แข็งแค่ไหนนะครับผม มาเริ่มกันที่ด้านหลังเลยนะครับผมเป็นแบรนด์ Jungle นะครับกับกันชนท้ายทรงโอบนะครับ ตรงนี้มีแขนโอบบั้นท้ายชั้นดีนะครับ แต่ที่สำคัญคือเป็นการสั่งทำพิเศษนะครับหรืองานสั่งทำพิเศษ custom นะครับ by Jungle ที่มีการซ่อนถาด winch นะครับผมในระบบด้านหลังนะครับ พร้อมกับทำการติดตั้ง winch นะครับในงาน ADM กับงาน winch ไฟฟ้านะครับ ที่มีความทรงพลังกับข้อจำกัดเฉพาะตัวใน 12,000 ปอนด์กันเลยทีเดียวครับคุณพี่ครับผมต่อด้วยไซเดียวนะครับผมก็ยังคงเป็นงานแบรนด์ Jungle อีกเช่นกันครับ ที่ต่อด้วยบันไดแนบข้างนะครับ เอามาป้องกัน body ตัวถัง body รถได้เป็นอย่างดีนะครับ ใช้ในการปีนป่ายและการเข้าพื้นที่ธรรมชาตินะครับผมตัดกลับไปที่ด้านหน้าเลยนะครับ คุณพี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นงานสามเขานะครับกันชนหน้าเหล็กชั้นดีอีกเช่นกันครับ ภายใต้แบรนด์ Jungle ครับคุณพี่แน่นอนครับ มีถาด winch มีการแนบเก็บตัว winch ได้เป็นอย่างดีนะครับ เป็นงาน winch ADM ขนาด 12,000 ปอนด์อีกเช่นกันครับ และคุณพี่ suriyan ได้ทำการติดตั้ง snorkel นะครับ เป็นการศัลยกรรมใบหน้านะครับผมเอาไว้รองรับการเข้าพื้นที่ที่ มีการดำน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นห้วยหนองคลองบึงนะครับ ตรงนี้รองรับและป้องกันระบบเกราะได้เป็นอย่างดีครับผม ต่อจากนั้นนะครับคุณพี่ครับผมมาต่อกันที่ accessory ภายใต้บนกระบะนะครับผมกับงาน roll bar นะครับ ที่เป็นงานเชื่อมต่อ เรียกได้ว่าเป็นงานคอลเลกชัน roll bar แฝดนะครับภายใต้แบรนด์ดังชั้นดีงาน Jungle อีกแล้วครับท่านครับ ต่อกันที่กันแคร้งด้านล่างนะครับ เป็นงานกันแคร้งภายใต้แบรนด์ Jungle ครับ เรียกได้ว่าเจ้า 4 ประตู 4x4 ของคุณพี่ suriyan นะครับ อยู่ภายใต้แบรนด์ Jungle นะครับผม full set กันเลยทีเดียวครับคุณพี่ครับน้าตินบอกตรงเลยนะครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอนครับ ยังมี accessory นะครับที่เอามาเสริม body balance นะครับ ให้รถมีความอวบอิ่มดุดันนะครับ ที่มากับคิ้วล้อ TRD ขนาด 6 นิ้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะยื่นออกจากตัวรถ และสอดรับกับเจ้าล้อที่มีการยื่นกับ Offset -44 นะครับได้เป็นอย่างดีครับ คิ้วล้อคิ้วโป่งล้อที่มากับทรงหมุดเย็บตัวนี้นะครับ ยื่นออกจากตัวรถประมาณ 2.5 นิ้วกันเลยครับคุณพี่ครับผม และมีขนาด 6 นิ้วที่เอาไว้ป้องกันการสะบัดของดินได้เป็นอย่างดีครับ ช่วยทำให้ก้อนหินดินเศษฝุ่นละอองตะกั่วไม่โดนผิวรถอย่างแน่นอนครับคุณพี่ครับ ต่อจากนั้นนะครับมาเสริมกับการติดตั้งสปอตไลท์นะครับ เพื่อเอามาเสริมด้านความสว่างตาแตกกันเลยทีเดียวนะครับ ในการเข้าพื้นที่นะครับผม คุณพี่ suriyan ได้เลือกใช้งานสปอตไลท์คู่หน้านะครับ ขนาด 9 นิ้วเป็นงาน OEM นะครับ ตรงนี้นะครับน้าตินสามารถการันตีได้เลยนะครับ ว่าเป็นประโยชน์ในการเข้าพื้นที่ภายใต้ธรรมชาติได้อย่างแน่นอนครับคุณพี่ครับ และหลังจากนั้นนะครับ คุณพี่ suriyan ได้ติดตั้ง rack หลังคาสำรองไว้นะครับ เอาไว้รองรับสัมภาระและรองรับการกางเต็นท์ได้ 1 หน่วยครับผม เป็นยังไงบ้างครับพี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับผมสำหรับรถลำนี้นะครับที่น้าตินหยิบยื่นมาให้พี่เพื่อนน้องและ FC แฟนคลับทุกท่านได้ชมกันนะครับผมน้าตินต้องขอขอบพระคุณคุณพี่ suriyan มากๆเลยนะครับที่เอื้อภาพสวยๆและคลิปสวยๆนะครับให้ความอนุเคราะห์กับรายการน้าตินโชว์รถทางช่องอัศรวุฒิมณีรัตน์อย่างสูงนะครับน้าตินต้องขอบอกเลยนะครับว่ารถลำนี้ได้แต่งได้สุดยอดมากนะครับผมเต็มและ full set ตามที่ลักษณะของรถสายลุยเขาพึงประสงค์แต่งกันครับน้าตินต้องขอบคุณคุณพี่ suriyan เป็นอย่างสูงเลยครับ และสุดท้ายนี้นะครับน้าตินต้องกราบขอบคุณพี่เพื่อนน้องทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่มาเข้ามาคอยรับชมรับฟังและคอยกดไลค์กด subscribe ติดตามรายการของน้าตินทางช่องอัศรวุฒิมณีรัตน์กับรายการน้าตินโชว์รถนะครับน้าตินต้องฝากกันไว้ตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับผู้ที่มีจิตใจรักในรถสไตล์ 4442 Off Road ด้วยการจัดทรงอเมริกานะครับน้าตินจะพยายามสรรหาข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับนำเสนอสู่พี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีเงินใช้ มีแต่ความสุขความเจริญ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้จากลากันไปกับคลิปและภาพรถสวยๆของคุณพี่ suriyan นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ